สวัสดีครับ พบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับมี FC ใจดีอีกแล้วนะครับ พี่ยุพินนะครับ พี่ยุพินนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมีใครเป็นผู้โชคดีบ้างนะครับ เดี๋ยวลุงจะเดินไปให้ทีละคนละคนอีกแล้วนะครับท่านครับ ใครคือผู้โชคดีนะครับผม โอเค โอเค เริ่มจากคนแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวดูรายชื่อก่อนนะครับ มีปากแปรหรือเปล่า อ้าว เริ่มจากคนแรกก่อนนะครับ พี่เด มาทั้งสองคนเลย เอาลอตเตอรี่กัน
เพราะว่า
เส้นใหญ่ลงเหลือ
เหลือข้างหลังอะ หลังบ้านอะ ต้องมาเหล็กไอ้สามถุงเก็บ
นี่นะครับ คนแรกนะครับ พี่ยุพินเด้อ มาให้ลุงพล
แต่เราจะทำให้ตรง
เดี๋ยวเอาให้ลุงพลก่อน ของพี่ออก ของพี่ออกก็มี อ่ะ
สูงแท้
พอดี พอดีมัน พอดีมันมองไม่เห็น
ถ้า
อ่ะ จากพี่ยุพิน
กี่ใบครับ
สองใบครับ
แบ่งชุดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ แบ่งชุด มันมีห้าใบ แล้วก็นี่ของพี่อ๋อนะครับ
จากพี่เลยนะครับ
พี่ยุพินครับผม
ขอบคุณพี่ยุพินนะครับ ครับ สองใบนะครับ
ครับ คนเดียวกัน
ขอบคุณมากครับ
ชุดเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่ คนละชุด
เอ้า ของผมเลย
นี่ 95
095 กับ 129
ปากแปรตกขอบ
ปากแปรตกขอบ
นี่ครับ สองคนแรกนะครับ ได้แล้วไปแล้วนะครับ ก็เหลืออีกสองคนนะครับผม
เราจะ กี่โมงเนี่ย ช่วงบ่ายเหมือนกัน
ไปไหน เย็นๆดีกว่า เย็นๆบ่ายไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวปิด
บ่าย
ดูได้ยังช่วงบ่ายเย็นๆเนี่ยคือต้องโทรถามว่าอีธนวัฒน์ขึ้นมาได้ไหม
คือให้เขามาส่งแบบเที่ยวสุดท้ายเลยอะ แบบมาถึงนี่ค่ำพอดีอะ มาถึงนี่ค่ำแล้วก็ค่อยตี
ที่อยู่บนเขานะครับ ตรงที่น้ำน้อยครับเพราะว่าอายุเก็บเกี่ยวก็30 วัน เฮ้ยไม่ใช่90 วันนะครับผม
วันนี้ครับต่อไปก็เป็น นายโพธินะครับ โอ้ตอนนี้ เจ้านายนี่ ตีคู่มาเลยนะครับเดี๋ยวนี้ <coughs> ไม่รู้เจ้านายอยู่หรือเปล่าครับเมื่อวานนี้ไม่อยู่นะครับ พี่ต่อถ้าฝนตก ฮะ ธุระ เจ้านายอยู่หรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวอีกอันนี้ยังเดี๋ยวเราต้องไปหาป้าจำลองด้วยนะครับ ป้าจำลองกับ ป้าจำลองกับย่าชีอีกนะครับ อ้าวพอดีเลยอยู่กันสองคนพอดีเลย มา โอเค
ผมว่าจะไปทำคลิปอยู่ พี่ ผมจะเดินแบบให้ได้สัก8 นาทีพี่จะเดินมาซะก่อน
อ่ะ นี่นะครับของพี่
ครับพี่น้องไปสุขุสุขอยู่ผมเราในโพธิ Channel นะทุกท่านตอนนี้นะฮะลุงมนเอาอะไรมาให้ผมนะครับนะเดี๋ยวลุ้นกันนะฮะ
โอ้โห
เลยไม่ได้พูดเลย
ไม่ทันเลย
ลุงลืมของลุงเลย
หายใจไม่ทันเลยตอนนี้นะฮะ
วิ นี่นะอ่ะ เดี๋ยว
อ่ะพูดมาเลย
อันนี้ของนายโพชิก่อนนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ ก็คือจากพี่ยุพินนะครับ
จากพี่ยุพิน
ส่งมอบ
95
ครับ
โอ้โหเบนซิน95
ครับ ของน้องแอนอะไร
ถ้าผมเอ้ยผมต้องเลียไว้ก่อนไหมจะได้มีดีเอ็นเอผม
ได้
พี่แอน
ว่า
เลียกันเลย
เลียคือ
มันจะได้มีดีเอ็นเอ
โอ้ยเนาะ
ส่วนของน้องแอนนะครับ
นี่นะ
ส่วนของน้องแอนนี่584นะครับผม
โอ้
นี่นะครับทุกท่าน ก็ขอขอบพระคุณนะคุณพี่นะยุพินเนาะ
นี่นะครับ อ้าวหนึ่งใบ
คุณแม่ยุพินนะครับมากๆนะครับที่ส่งมอบ
อันนี้ห้านะคะ
ครับ
สิ่งดีๆนะครับนะ
584 นะคะของพี่ยุ
ให้ในโพธิ
ครับผม
พินนะคะ
Channel นะครับ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณพี่ยุพินมากๆเลยนะคะขอให้พี่นะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
ขอให้ท่านนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ผมสัญญานะครับว่าถ้าสมมติว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะผมจะทำอย่างความฝันที่ผมอยากจะทำเนาะพี่น้อง
ถ้า ได้รางวัลที่หนึ่งมานะคะ จะเอาไปสร้างบุญนะคะแล้วก็ใช้ส่วนตัวด้วยเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกและช่วยเหลือ
ความฝันคือ อยากทำถนนคอนกรีตเข้าหมู่บ้านนะครับ
กับให้กับทางมูลนิธิและก็สถานธรรมด้วยค่ะ
ความฝันผมยิ่งใหญ่มาก
ขอบพระคุณค่ะ
อยากจะทำถนนคอนกรีต
หารสามเหมือนเดิม
มาเอาอีกแล้วนะคะลุงมนมาทีไรหารสามอีกแล้วนะคะลุงมน
นะครับเข้าหมู่บ้านของผมนะครับนะ แล้วก็นำเงินไปทำบุญเนาะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
นะคะโอ้ยหนอวสัน
ไหนมานี่หน่อย
เพียง
ขอบคุณยัง
นะคะ
อันนี้
ไหนเขาอยู่เอา
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอยู่ใกล้กันไม่ได้
เฮ้ย
ขอบคุณนะคะ
ห่างกันหน่อย
ครับครับครับ
เอาผมมั่งนะฮะเอายังไงดี
โอเคนะ
ก็ขอขอบพระคุณนะ
ขอบคุณลุงมนนะคะขอบคุณค่ะ
FC เนาะนะครับนะ
ครับขอบคุณครับ
ที่มอบสิ่งดีๆให้ในโพธิ Channel นะครับนะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะผมจะพาไปร่วมบุญด้วยไปทำบุญด้วย คือผมจะสร้าง ถนนคอนกรีตเข้าหมู่บ้านให้ได้ต้องรางวัลที่หนึ่งให้ได้ นะฮะไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามนะสองตัวท้ายก็เอา
แล้วมันมี
ขอบพระคุณมากๆนะแล้วก็ให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนะ
แล้วมันมีครั้งแรกเลยนะ
ว่า
ที่ลุงขายลอตเตอรี่แล้วมีคนซื้อให้ลุงด้วย
จริงเหรอ
นี่ครั้งแรกเหมือนกันก็พี่ยุพินนี่แหละ
มีคนซื้อลอตเตอรี่ให้ลุงมนไหนเขาซื้อไหนให้โชว์หน่อย
นี่ ตัวนี้
โอ้โห ซื้อให้ลุงมน
นี่นะครับ
โอ้โหทุกท่าน
ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
คือปกติเนี่ยลุงมีแต่ขายเขา อันเนี้ยเขาซื้อกับลุงแล้วก็ซื้อให้ลุงด้วยนะครับ
อุ้ย ทุกท่านมันจะอะไรขนาดนี้
นี่ครับไงลุงมนก็เห็นหน้าลุงไหม
เห็นชัดมากเลย
ดำปีเลย
เมี่ยมเลย
ยังไงก็ลุงก็ขอขอบคุณ พี่ยุพินมากเลยนะครับ
ครับ
เป็นครั้งแรกเลยนะที่มีคนซื้อลอตเตอรี่ให้นะครับทั้งที่เราขายเองเลยนะครับ
มันก็แปลกนะ
หวังว่าเราคงจะ
ได้รางวัลที่หนึ่ง
ใช่
โอ้30 ล้าน
นะ ให้ใบเดียว
อ๋อเหรอ นึกว่า30 ล้าน
นี่นะครับ แต่ลุงก็จะติดไว้เหมือนเดิมแหละ เพราะว่าหวยมันอยู่กับลุงอยู่ไง หวยมันอยู่กับลุงอยู่
นี่นะลุงมนก็จัดไปแล้วนะฮะเบาๆนะครับนะ
ไงก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็
เมื่อวานนี้ก็พี่
ขอบพระคุณนะครับ
เมื่อวานพี่หน่อยก็จัดให้ได้ยัง
เดี๋ยวนะ มันมีคนเนี้ย
โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับโชคดีและสวัสดีครับ